ร้องไห้สิบเจ็ดปีเต็มๆที่เรารอท่านนะคะ คนดีแบบนี้หาไม่ได้แล้วบ้านเราบ้านเราหาไม่ได้จริงๆถึงท่านจะโกงแต่ประชาชนคนไทยกินได้ได้อยู่ได้กินเด็กบ้านนอกได้ไปเรียนเมืองนอกเพราะเพราะหวยใช่ไหมคะหาหาไม่ได้แล้วค่ะคนแบบนี้หาไม่ได้หาไม่ได้จริงๆค่ะ
วันนี้ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปฉลองกันที่พรรคเพราะไม่เจอที่นี่บางคนบอกว่านายกทักษิณไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยไปทำไมถามว่าก่อตั้งใครเป็นคนก่อตั้งคะตั้งแต่ไทยรักไทยถูกไหมคะ
อ้าวเสื้อแดงเฮ้เสื้อแดงแล้วเฮ้เร็ว เราจะเสียพื้นที่ทับซ้อนแล้วเฮ้ เราจะได้แบ่งกัมพูชาห้าสิบห้าสิบแล้วเฮ้ดีใจกันหน่อยแล้ว <laughs> อ่านะครับเสื้อแดง ในที่นี้ก็หมายถึงไอ้พรรคอ่าไอ้พวกนางแบกนายแบกทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไปแบ่งแยกกันอีก นะแต่ถามว่าจริงๆเสื้อแดงมีไหมก็มีนะ ก็อย่างป้าที่ออกมาพูดนะว่า ทักษิณเป็นคนดีทักษิณโกงแต่เป็นคนดีหายาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เรียกเสื้อแดงไหม ก็เขาใส่เสื้อแดงก็ใช้เรียกอะไรอ่ะ แล้วก็พวกเสื้อแดงทั้งหลายที่เชียร์กัน ทักษิณเรารักทักษิณนะออกมาเป็นเสื้อแดงเวลาเวลาไปหาเสียงก็ใส่เสื้อแดงกันเนี่ยจะให้เรียกว่าเสื้ออะไร ก็เรียกเสื้อแดงถูกแล้ว นะ คนพวกนี้แหละครับดีใจไหมล่ะ <coughs> ดีใจไหม เราจะได้เสียดินแดนแล้วบอกสมัยหน้าเลือกอีกสมัยหน้าก็เพื่อไทย อืมเอาเลือกอีกเลือกเข้าไป นะ เออ เนี่ยอุ๊งอิ๊งบอก อ๋อเรากลัวกัมพูชาฟ้องค่ะ อืมยกเลิกไม่ได้ค่ะ เอ็ม โอ ยู เดี๋ยวเราก็จะกลัวกัมพูชาฟ้อง แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าเราต้องเสียพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ทางทะเลไงโดยปริยายเลย แปลว่าอะไรฮะแปลว่าก็ต้องแบ่งกันห้าสิบห้าสิบไง อืม ถามว่าคนเสื้อแดงชอบไหมชอบมากเลยค่ะเราจะได้เสียพื้นที่ดินแดนห้าสิบห้าสิบแบบที่ทักษิณพูดแล้วดีใจสุดๆไปเลยค่ะ ทักษิณพูดอะไรก็ดีไปหมดอะค่ะสมัยหน้าเราก็เลือกเพื่อไทยอีกค่ะ นะ ทักษิณเป็นคนโกงแต่ว่าก็หายากนะคะ อืม นะ นี่ไงคนคนเสื้อแดง นะ อืมสมัยหน้าก็ชนะอีกเลือกตั้งชนะอีกนะคะ เอาสมัยหน้าก็ไม่รู้จะเสียอะไรอีก นะ <coughs> เสื้อแดงบอกชอบมากเลยค่ะอยากเสียดินแดนค่ะ คนดีๆเยอะแยะไม่มีไม่มีไม่เลือกนะ งมคงอยู่แต่ไอ้เสื้อแดงเนี่ยเสื้อแดงไม่กับเสื้อแดงกับเสื้อส้มอยู่นี่เนี่ยไอ้เสื้อส้มก็พม่าไอ้เสื้อเสื้อแดงกับกัมพูชาอยู่สองพรรคเนี่ย ไม่มีพรรคอื่นแล้วนะ นะ ชีวิตนี้ไม่มีพรรคอื่นแล้วค่ะมีแค่สองพรรคนี้แหละค่ะมีแต่เสื้อแดงเนี่ยค่ะ ถ้าพรรคนี้ไม่ทำก็ไม่รู้จะเลือกใครแล้วค่ะ เออมันเป็นอย่างเงี้ยคนไทยมันเป็นอย่างเงี้ย คนเสื้อแดงเป็นอย่างเงี้ย เออ รักแล้วรักเลยค่ะ เพื่อไทยอยู่ในสายเลือดค่ะ นะ เออ เอาเลือกกันไปนะครับเลือกกันไปสมัยหน้าก็ เลือกอีกชนะอีกนะฮะแล้วแต่มันจะทำอะไรล่ะคราวนี้นะเออ อยากเสียดินแดนก็เชิญตามสบาย นะครับ อืม นะคนไทย ตาไม่ค่อยสว่างหน่อยเลือกตั้งไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่คนดีๆเยอะแยะไม่เลือกลุงตู่เงี้ย ใช่ไหม คนดีๆเยอะแยะคิดว่าลุงตู่มาแล้วจะเสียไหมล่ะ เอ็ม โอ ยู อ่ะไม่มีอ่ะลุงตู่มีแต่ยกเลิกเท่านั้นเนี่ย เออ ลองเปลี่ยนนายกดิเขายกเลิกหมดอ่ะยกเว้นใน นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันทำตามพ่อมันสั่งนะ พ่อมันบอกอ๋อเราจะพื้นที่ทับซ้อนแบ่งกันห้าสิบห้าสิบ เออมันกล้าขัดคำสั่งไหมล่ะ กัดกล้าขัดคำสั่งบิดามันไหมล่ะ อืม นะ คนไทยก็เลือกมันมาเองอะช่วยไม่ได้จะเลือกจะโทษใครอะใช่ไหม เออ นะครับเออก็ต้องโทษคนไทยนี่แหละไปเลือกกันจังเลยนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ